กับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมโจกันอีกแล้ว วันนี้เราก็มาอยู่กันในการผจญภัยของโอลิเวีย มาชมกันต่อเลย ระหว่างที่โอลิเวียกำลังเดินทางไปเป็นกำลังเสริมให้กับทหารของอาณาจักรแกรนโซเลน ที่กำลังพยายามตีปราสาทที่ถูกเหล่ากอบลินยึดปราสาทไป ก็ได้พบกับ dungeon ที่เต็มไปด้วยน้ำและมีปีศาจยักษ์ตาเดียวไซคลอปเป็นผู้ปกครองอยู่ หลังจากที่โอลิเวียได้เข้าไปกำจัดไซคลอปโอลิเวียก็ได้ไล่ loot ไม่สิ ต้องเรียกว่าปล้น dungeon ยังจะดูเหมาะสมยิ่งกว่า หลังจากการปล้น dungeon โอลิเวียก็ได้กลับไปที่เมืองแกนโซเลน เพื่อจัดเตรียมของไปออกศึก แต่ทันใดนั้นเอง โอลิเวียก็ได้พบกับคุณพ่อคนหนึ่ง ที่มาขอร้องให้โอลิเวียได้ไปตามหาเวกสโตนเพื่อมาชุบชีวิตลูกชายของเขาที่ได้ตายลง โอลิเวียตอบตกลงที่จะช่วย จึงไปถามบานาบี้ว่าจะหาเวกสโตนได้จากที่ไหน บานาบี้จึงบอกว่ามันอาจจะอยู่ที่ข้างใต้ที่พักของสำหรับพวก pawn เอาอีกแล้ว มึงบอกให้กูลงไปข้างใต้อีกแล้วนะ บานาบี้คุง แต่เมื่อโอลิเวียได้ลงไปก็ได้พบกับเวกสโตนจริงๆ และได้นำไปชุบชีวิตเด็กหนุ่มคนนั้น หลังจากนั้นโอลิเวียก็ได้ไปพบเห็นอัศวินปริศนาทำตัวลับๆล่อๆ โอลิเวียจึงได้ตามไปที่ตรอกแห่งหนึ่ง และได้เห็นเขาจ่ายเงินจำนวนหนึ่งให้กับผู้หญิงนางหนึ่งเพราะกระดาษเศษเล็กๆ ด้วยเหตุนี้เอง โอลิเวียจึงได้นำเรื่องนี้ไปบอกให้กับทหารคนหนึ่ง หลังจากนั้นโอลิเวียก็ได้เดินทางไปที่ The Shadow Front และได้เจอกับทหารของอาณาจักรแกรนโซเลนที่รวมตัวกันอยู่ข้างหน้า โอลิเวียได้เข้าไปคุยกับทหารคนหนึ่ง ทหารนายนั้นบอกว่าให้โอลิเวียแอบเข้าไปและเปิดประตูให้กับพวกเขาพอโอลิเวียเข้าไปถึงข้างในนั้น โอลิเวียก็ได้ไล่ตบกอบบินและไซคลอปที่อยู่ในนั้น
Boom, bam, bop, bada bop, boom, pow.
และได้เปิดประตูให้กับพวกทหารนั้นได้เข้ามา หลังจากนั้นโอลิเวียก็ได้เข้ามาในตัวปราสาทแล้วก็ได้เจอกับคิงกอบบิน แต่ก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะนะ หลังจากจัดการคิงกอบบินสำเร็จ ก่อนตายคิงกอบบินพูดเกี่ยวกับคำพยากรณ์ที่เหล่ามนุษย์จะฆ่าฟันกันเอง และคิงกอบบินก็ได้กระโดดออกจากหน้าต่างฆ่าตัวตาย หลังจากนั้นเหล่าทหารก็ได้กู่ร้องด้วยความดีใจ หลังจากนั้นโอลิเวียก็ได้เดินทางไปยังทิศเหนือจนได้พบกับดราก้อนฟอร์สแล้วก็แค่นั้นแหละครับ ก็ มันเป็นอาจจะมีเนื้อเรื่องต่อนะ แต่ผมยังเล่นไม่ถึงไงอืมตอนนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ หลังจากนั้นโอลิเวียก็ได้พบกับราชาของเมืองแกรนโซเลน แต่ก็โดนตัวตลกแกล้งนิดหน่อยนะ ถึงอย่างนั้นองค์ราชาก็ได้แต่งตั้งให้เราเป็นหนึ่งในอัศวิน และได้มอบหมายงานแรกให้กับเรา นั่นคือการล่ากริฟฟิธ ผมหมายถึงเอ่อกิฟฟินอะกิฟกิฟกิฟฟินกิฟฟิน โอ้ใช่ เกือบลืมไปเลย ตอนที่โอลิเวียออกมาจากปราสาทแรกๆอะนะ โอลิเวียได้เจอกับองค์หญิง คือนี่แหละ ผู้หญิงที่ผมจะทำกะทำแบบทำรูทขอแต่งงานแบบให้ได้คู่กับนางนะ แล้วก็แบบ อาณาจักรแกรนด์โซเรนน่ะเป็นของฉันแล้วล่ะ <coughs> เอาล่ะ เรากลับมาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ หลังจากนั้นโอลิเวียก็ได้ออกไปล่ากริฟฟินกับกลุ่มทหารกลุ่มหนึ่ง และล่อมันด้วยศพของกอบบินที่เพิ่งฆ่าสดๆเลย แต่การโจมตีนั้นก็ทำมันไม่ได้เท่าไหร่ เจ้ากริฟฟินนั้นก็ได้บินหนีไป เหล่าทหารจึงบอกโอลิเวียว่า เราต้องไปที่อาศัยของมัน นั่นก็คือ The Blue Moon Tower ระหว่างทาง เราก็ได้สู้กับโครงกระดูกนักดาบเอ่ยโครงกระดูกนักเวทเอ่ยและปิดท้ายด้วยการฆ่ากริฟฟิน แต่ก็แบบไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะนะ ก็แบบดาบ ธนู เวท เลือก เมื่อการล่ากริฟฟินได้จบลง โอลิเวียก็ได้ยินข่าวว่ามีการล่าแม่มด โอลิเวียก็ได้เข้าไปช่วยหลานสาวของแม่มด จากการโดนชาวบ้านกล่าวหาว่าเป็นต้นเหตุที่มังกรปรากฏขึ้น ก็นะ มันก็อย่างนี้แหละมนุษย์อะเนาะ กลัวในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้อะเนาะ <coughs> แล้วเราก็ได้พบกับวิญญาณแม่มด ที่บอกจริงๆแล้วว่านางอ่ะก็คือหนึ่งในเอลิเซนต์ ส่วนหลานของนางจริงๆแล้วนางคือพร และนางก็ได้บอกพรของนางว่าจงเป็นอิสระและใช้ชีวิตเยี่ยงมนุษย์คนหนึ่ง และหลังจากนั้น ภาพก็ได้ดับลง ก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามาชมวิดีโอของผม คลิปนี้เป็นการรวบรวมเนื้อหาสำคัญส่วนใหญ่นะครับ ในไลฟ์ที่เพิ่งผ่านมานะครับ ส่วนคนที่สนใจอยากดูเนื้อหาไลฟ์ทั้งหมดแบบเก็บทุกซอกทุกมุมเลย ก็เชิญด้านขวาได้เลยครับ เนี่ยไอคลิปเนี้ยที่มันโผล่ขึ้นมา ส่วนคนที่เอ่ออยากจะติดตามผมก็ด้านซ้ายครับ ก็ยังไงวันนี้ ก็ขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับ สวัสดีครับ